ไซส์ไม่โตนะ แต่ก็พอได้อยู่ ตีไปตีมา มันกัดอยู่ใต้หญ้าสองสามรอบครับ โอ้วันนี้เน่าเลย ตีกับคลองหมายคลองน้ำมัน ค่อนข้างจะเน่านะครับหญ้ามันเน่าเขามาฉีดยาหญ้า ในคลอง หญ้ามันก็ เน่าครับ นี่ฮะ กบยาง S1 นะครับ ปลาช่อน ใส่พอได้อยู่เก็บเก็บนะครับ <coughs> นี่ฮะหมายก็อย่างที่เห็นครับ มันเป็นคลองหญ้าเน่าแล้วก็มีช่องเนี้ย มีพวกปลาเล็กปลาน้อยขึ้นจิบน้ำอยู่ แล้วก็ ตีลองตีดูครับ ได้เรื่องครับ กบยาง S1 นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับนะนะก็เป็น กบยางที่ คุณภาพในเรื่องของเนื้อยางความคงทน เสียง action ใบ ได้เรื่องครับ การันตีด้วยผลงานที่เห็น โอเคครับผมฝากไว้ด้วยกบยาง S1 เรียบร้อยดีครับ ตีไปไม้แรกกัดไม่โดนครับ ไปอีกสองไม้เรียบร้อยเลย กบยาง S วัน ครับ นี่ฮะ S วัน สีเทานะครับผม ช่อน ใส ขอเก็บนะครับวันนี้ เก็บปลาไปทำเกมช่วงโควิดครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับผมกบยาง S วัน นี่ฮะ โอเคครับ เรียบร้อยดีครับผม ตีไปตีมา กัดจนได้ นั่งตีหลบล่มอยู่พักใหญ่เลยนะครับ กัด ไปกัดมา กัดจนโดนครับ นี่ กบยาง S วัน นะครับผม ช่อนไซส์ทำเค็มครับ ขอเก็บนะครับ หาเสบียงตุนไว้ก่อน โควิดก็ระบาดหนักเหลือเกินครับยิ่งหนักไปเรื่อยเลย โอเคครับผม กบยาง S วัน ก็ตรงนี้มันเป็นคลองหลอด คลองหลอดที่เขาทำไว้สูบน้ำเข้า การทำการเกษตรเขานะฮะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมง ไปแล้ว <laughs> หลุดไปแล้ว ลงน้ำมาแล้วโอเคไม่เป็นไรครับ ไม่ให้เก็บ ก็ปล่อยไป <coughs> ประมาณบ่าย บ่ายสองโมงแล้วนะครับ แดดร้อนมากเลยช่วงนี้ก็หาที่หลบร่มแล้วก็มานั่งตีเล่นๆครับ ก็กัดจริงๆโอเคครับผม หลุดไปแล้วครับสะบัดหลุดไป กบยาง S1 นะครับผมตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อยดีครับผม